โกนเวียนะคะยาฆ่าหญ้าที่ฉีดทับมันได้นะคะ ของเข้ามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราคำถามที่พบบ่อยมาให้ค่ะ
หญ้าคอมมิวนิสต์ได้ไหม
ยาคอมมิวนิสต์นะคะ ถ้าไม่ได้แก่จนออกดอก ถ้าสูงไม่เลยหัวเข่านะคะ ตายเรียบแน่นอนค่ะ
ฉีดน้ำมันเล็กได้ไหมครับ
ฉีดทับมันเล็กได้เลยค่ะ มันหนึ่งเดือนก็ฉีดทับได้ค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ขนาดกี่ลิตรฉีดได้กี่ไร่
ขนาด หนึ่ง ลิตรค่ะ ใช้งานได้ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่นะคะ โดยอัตราต่อ หนึ่ง ไร่นะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ
แห้วหมูตายไหม
แห้วหมูไม่ตายนะคะ เพราะว่าโกนเวียเป็นสารควิซาโลฟอปซึ่งเป็นยาฆ่าหญ้าใบแคบเท่านั้นค่ะ ใบกว้างและกกไม่ตายนะคะ แห้วหมูเป็นกกค่ะ
ดินแห้งฉีดได้ไหม
ดินแห้งนะคะไม่แนะนำให้ฉีดค่ะ ยาฆ่าหญ้านะคะ ถ้าฉีดตอนดินชื้น จะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดตายดีที่สุดเลยค่ะ
ผสมสารจับใบได้ไหม
สารจับใบนะคะ ยิ่งใส่ยิ่งได้ผลดีเลยค่ะ
แล้วในนาข้าวใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้นะคะ ถ้าในสวนพริกสวนแตงนะคะ พืชประธานใบกว้างอย่างเช่นสวนถั่วเหลืองก็ใช้ได้ค่ะ
และที่ว่าราคาใหม่อ่ะมันเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
สามใบแดงมีทอนค่ะ